สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อย คลิปนี้คุยกันนะครับ พญานาคมีจริงไหม เราควรจะกราบไหว้พญานาคไหม และถ้ามีจริงเราควรจะบูชาอย่างไรถึงจะมีโชคนะครับ คลิปนี้คุยกันกับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ มาคุยกันท่านใดว่าง หรือยังไม่ได้ว่างฟังคลิปเด้งมาก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดถูกใจไว้ ว่างๆก็ค่อยมานั่งนั่งฟังคนขี้โม้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะ พญานาคคืออะไร พญานาคก็เป็นสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์ในในในตำนาน เป็นสัตว์เดรัจฉาน บางท่านก็บอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน กึ่งเดรัจฉาน กึ่งเทพนะครับ มีฤทธิ์มีเดช พญานาคก็คือเป็นสัตว์ตระกูลของงูหรือสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง พระยานะครับ ไม่ใช่นาคธรรมดานะ พญาเหมือนเหมือนเจ้าพญาก็คือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อย่างถ้าปีนักษัตริย์เราก็คือปีมะโรงงูใหญ่ ปีมะเสงมะโรงมะเสงงูเล็กงูใหญ่ ถ้าเป็นทางจีนหน่อยก็เป็นมังกร มังกรก็คือสัตว์กึ่งเทพ แล้วถามว่าพญานาคมีจริงไหม ท่านว่ามีจริงหรือเปล่า ผมนะโกโก้พ่อมดน้อยนะ ถึงถึงจะเพิ่งเกิดมาจะหกสิบปีดิ เพิ่งห้าสิบแปดปีดินะครับ ก็ยังเชื่อเลยนะครับว่ามีจริง ฮะทำไมเชื่อง่ายจังเลย ผมผมก็เชื่อนะครับว่าพญานาคมีจริง ดูข้างหลังสิครับ องค์องค์พระพุทธรูป องค์พระพุทธเจ้าก็ยังมีปางนาคปก ตามวัดวาอารามก็จะมีพญานาคที่อยู่ซุ้มประตูวัดใช่ไหม อืม แล้วถ้าไม่มีจริงแล้วใครเป็นคนทำสร้างขึ้นมา แล้วมาจากไหนรูปปั้นเทวรูปของพญานาคเยอะแยะเต็มประเทศไทยเลยนะครับคำชะโนดเอ่ยสิ่งต่างๆมากมาย ผมจะพูดในกรณีความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมนะครับโกโก้พ่อมดน้อย ผมก็เชื่อว่าพญานาคมีจริงล้านเปอร์เซ็นต์ในพระเจ้าสิบชาตินะครับ ผมไม่ได้เชื่อจากใครหรอก ผมก็เชื่อจากหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกแม้กระทั่งบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อตามที่เล่าขานมา แต่ก็ไม่มีเหตุอันใดที่เราจะไม่เชื่อ เพราะว่าเป็นเป็นการบันทึกไว้ แล้วก็มีเหตุมีผลขนาดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะมีจริงไหม ก็มีจริง มีทั้งสถานที่เกิด ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอยู่ประเทศอินเดีย ก็ยังมีวัตถุวัตถุสถาน สถานที่เกิดสถานที่ตรัสรู้ก็ยังมีจริง ก็ยังมีซากปรักหักพัง ให้เราได้ไปกลับไปกราบไปไหว้ แล้วแล้วแล้วทำไมจะไม่มีจริง แล้วในพระเจ้าสิบชาติตั้งแต่พระเตมีใบก็คือเตชะชนกกุมาร เตชะสุสุวรรณสาม เตชะสุเนเนมิราช เตชะสุเนมะ มหาชนก เตชะสุเนมะ ภูภูริทัตตะ ภูริทัตตะรู้ไหมเป็นชาติที่หกของพระเจ้าสิบชาติก่อนที่จะมาเป็นชาติสุดท้ายคือพระเวสสันดรก็คือชาติที่หกภูริทัตตะภูริทัตตะเป็นอะไรรู้ไหมทุกท่านภูริทัตตะก็คือเป็นพญานาคนั่นเองที่ชื่อว่าภูริทัตตะพญานาคก็มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีภูริทัตตะพญานาคก็อยู่ใต้เมืองบาดาลก็มีพ่อแม่ที่เป็นพญานาคเป็นพญาเป็นเจ้าพญาที่ยิ่งใหญ่แต่ด้วยความฝักใฝ่ในบุญกุศลก็ภูมิธรรมเดิมก็จิตก็จิตดวงเดิมนี่แหละมาตั้งแต่พระเตมีใบเกิดเป็นพระเตมีใบไม่พูดไม่จาก็ออกมาก็ตายไปจากพระเตมีใบก็เป็นเตก็มาเป็นเตชะก็คือชนกุมารเตชะสุก็มาเป็นพระสุนสามก็ตามภพตามชาติมาก็มาได้เกิดไปเป็นสุวชาติเป็นพญานาคชื่อว่าภูริทัตตะภูริทัตตะนะครับก็ได้ขึ้นไปบนสวรรค์เอ่ยก็ได้ขึ้นไปไปขอธรรมะจากเทวดาทำยังไงทำไมเอ่อทำไมถึงได้มาเป็นเทวดาทำไมฉันได้เป็นพญานาคคนเป็นเทวดาบอกเขาทำทำคุณงามความดีสิทำคุณงามความดีก็จะได้มาเกิดเป็นเมื่อเมื่อเราตายไปเราก็ได้เกิดเป็นเทวดาก็คืออยู่ข้างบนเสวยภพภูมิที่เป็นกุศลที่เราทำมาแต่เหนือสิ่งใดนะครับเทวดาก็มีอายุไขนะพอหมดบุญก็สลายฟึบลงมาทุกท่านก็เคยอาจจะเกิดเป็นเทวดามาก็ได้นะครับการเกิดเป็นเทวดาการเกิดเป็นผีเป็นเปรตเป็นยักษ์เป็นมารเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานการเกิดแบบนี้ไม่ได้เกิดโดยการตั้งครรภ์ตั้งไข่ออกเป็นไข่แล้วมาฟักเป็นตัวไม่ใช่แต่การเกิดแบบนี้เรียกว่าการเกิดแบบโอปาติกะการเกิดโดยตายปุ๊บปุ๊บเป็นเทวดาเลยตายปุ๊บเป็นผีไปตายปุ๊บตัวสูงเลยโอ้โหตัวสูงน่ากลัวตายปุ๊บเป็นยักษ์ตายปุ๊บเป็นผีตายปุ๊บเป็นสัตว์นรกเลยนี่คือการเกิดแบบโอปาติกะไม่ต้องผ่านการเกิดแบบตั้งครรภ์ตั้งไข่ตั้งไข่อยู่ในครรภ์ก็ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดเป็นลูกเป็นตัวนะครับพอในภพชาติที่เป็นภูริทัตตะพญานาคก็สร้างคุณงามความดีก็ขึ้นไปฟังธรรมข้างบนด้วยฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าข้างบนด้วยก็เลยได้ได้กลับลงมาเกิดแล้วแล้วแล้วจะถามว่าพระพญานาคมีจริงไหมซึ่งผมเองก็โดยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็บอกว่ามีจริงหนึ่งแหละก็แล้วเราควรจะกราบไหว้บางบางท่านก็บอกว่าเราเป็นมนุษย์นะมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐนะครับแต่ว่าทำไมพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานเราไปกราบสัตว์สัตว์เดรัจฉานเหรออ่าใดๆก็แล้วแต่แต่ผมจะมองมุมมองว่าที่ที่กราบไหว้เนี่ย เราต้องกราบแล้วก็มองเข้าไปข้างในบางทีบางท่านแม้กระทั่งพระพุทธรูปกราบทำไม ปั้นขึ้นมาจากอิฐหินปูนทรายก็กราบทำไมเรากราบอิฐหินบางลัทธิศาสนาพุทธเอง บางวัดก็ไม่ให้กราบพระพุทธรูปบางวัดไม่ให้จุดธูปจุดเทียนบางวัดก็บอกว่า ถ้าเรามองเห็นแค่เป็นอิฐหินปูนทรายเป็นแค่โลหะสำริดในการเอามาปั้น ไม่ว่าจะปั้นอะไรก็แล้วแต่ปั้นเป็นพระพุทธเจ้า เรามองเห็นแค่อิฐหินปูนทรายเราก็กราบแค่อิฐหินปูนทรายนะครับ ถ้าเรามองเห็นว่านี่คืออิฐหินปูนทรายแต่มาปั้นเป็นพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า จะเกิดจากวัตถุวัสดุอะไรก็แล้วแต่นำมาหล่อหลอม แต่เรากำลังกราบระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสละราชสมบัติซึ่งเป็นมหาจักรพรรดิสละออกมาเพื่อมาบำเพ็ญ บำเพ็ญเพื่อให้ บำเพ็ญเพื่อให้หลุดพ้นด้วยพระองค์เองพระองค์หลุดพ้นแล้วจะไม่โปรดมนุษย์คนคนใดก็ได้นะคะก็คือก็เหมือนว่าสำเร็จแล้วนะ แต่พระองค์เมื่อบรรลุ ธรรมเรียกว่าบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ยังเผยแพร่พระศาสนาเพื่อให้บรรดาบุญสัมพันธ์ที่เป็นลูกเป็นหลานพระองค์เป็นลูกศิษย์เป็นสาวกของพระองค์ที่เป็นที่มองหาและปรารถนาทางพ้นทุกข์เข้ามาเรียนรู้วิธีการเข้ามาศึกษา เห็นไหม พระองค์รู้แล้วก็ยังต้องมาสอนสอนไม่ได้เงินเดือนนะครับไม่ได้มีตีไม่ได้มีขั้นเหนื่อยเปล่าแต่พระองค์ก็ต้องทำเพราะว่านี่คือการสร้างบารมีโดยการให้แสงสว่างกับมนุษย์ให้ทางพ้นทุกข์แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปก็ศาสนาพุทธของพระองค์พระสมณโคดมนี้จะต้องมีอายุยืนยาวไปอีก ห้าพัน ปีซึ่งตอนนี้เดินทางมาแค่ครึ่งทาง สองร้อย หกสิบแปด ปีเองนะครับ ศาสนาของพระองค์ยังยาวนานคำสั่งสอนของพระองค์ธรรมะไม่ได้เอ่อเรียกว่าพุทธศาสนาไม่เคยเสื่อม ธรรมะก็คือธรรมะธรรมะคือความจริงความจริงแท้ของธรรมชาติ ความจริงแท้ของสัจธรรมทุกสิ่งอย่างนั้นอันนี้คือธรรมะ แต่ที่เสื่อมเพราะว่าคนที่เอามาปฏิบัติคนที่เป็นรูปแบบคนที่เป็นผู้นำคนที่ คนที่เอามาจัดสรรไม่ว่าจะเป็นคำสอนเอ่ยไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นศาสนาศาสนาวัตถุไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำเสื่อมเองคนที่เข้ามาปฏิบัตินั่นแหละทำเสื่อมเอง ศาสนาของพระองค์ไม่เคยเสื่อมคลาย ถ้าเรามองเห็นแค่เราเราปั้นเป็นพญานาคขึ้นมาเพื่อจะกราบไหว้บูชาแล้วงูนี่พญานาคนะจะต้องเนรมิตให้ถูกหวยอย่างวันที่สิบหกก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับจะต้องถูกหวยถูกหวยถูกหวย หรือจะต้องมีโชคมีโชคมีโชค เรามองเห็นแค่สิ่งสิ่งใดแล้วการกราบไหว้เนี่ยถ้าถ้าเป็นในในส่วนตัวผมนะครูบาอาจารย์ท่านเทศสอนมาว่า เราก็กราบให้รู้ถึงคุณธรรมของสิ่งสิ่งนั้น อย่างถ้าเรากราบไหว้พระพุทธเจ้า คุณธรรมของพระพุทธเจ้าคือความเมตตาต่อสัตว์โลกและการทำดีเพื่อทำดี ทำดีเพื่อให้เป็นบุญกุศลของตัวเราเอง เรากราบไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็เป็นคนที่มีศีล พระองค์ก็เป็นเกิดจากมนุษย์นะครับ พระอรหันต์ทุกรูปทุกนาม พระพุทธเจ้าก็เกิดมาจากมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน ยักษ์เปรตผีมารต่างๆ ก็เกิดมาจากมนุษย์ทั้งนั้น มนุษย์ก็คือบันไดข้อแรก บันไดที่เมื่อเราตายไปแล้ว เราจะไปเกิดเป็นอะไร ก็มาเป็นมนุษย์ทั้งนั้น แล้วตอนที่เราเป็นมนุษย์ล่ะครับ เราทำอะไร จิตเราจะรู้เองว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราจะไปไหนนะครับ มาพูดถึงพญานาคนะ โกโก้พ่อมดน้อยชอบพูด พูด พูดแล้วก็อ้อมไป เอ้ย ฟังก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ฟัง มีเวลาฟังก็ค่อยมาฟัง ฟังเป็นเพื่อนกัน มีคนหนึ่งบอกว่า อาจารย์คะ หนูกลัวผีเวลาหนูอาบน้ำไปเปิดฟัง ไม่เป็นไร เธอ ฉันไม่ได้เห็นเธอหรอก เธอคือจะฟัง เธอก็ฟังไป แล้วก็มี หนู หนูก็มีเพื่อนค่ะ เวลาหนูขับแก๊ปไป หนู หนู หนูก็เปิดเสียงฟัง โอเค ไม่เป็นไร ดีละ เป็นก็เป็นเพื่อนกัน ก็ฟังไปนะครับ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้เราต้องบูชาถึงคุณ คุณของสิ่งสิ่งนั้น ถ้าสมมติว่าท่านที่เข้ามาฟังเป็นพญานาคนะ แล้วตัวท่านชอบอะไรสมมุตินะ สมมติว่าท่าน ท่านชอบทุเรียน อู้ น่ากินทุเรียน ท่านชอบทุเรียน แล้วคนก็เอาทุเรียนมาถวาย แล้วเราก็จะเมตตาคนที่เอามาถวายมีทุเรียนสมมุตินะ ถ้าเอาเป็นอย่างรูปธรรมหรือที่เห็นหน่อยพญานาคก็ต้องมีงูเป็นงูใช่ไหม แล้วกินไข่ไหม อันนั้นก็แล้วแต่ ต้องมีน้ำไหม ต้องมีบ่อน้ำไหม หรือจะว่ายบนไหนก็ได้ อันนั้นก็ ก็แล้วแต่ แต่สำหรับผม ผมจะมองถึงข้างในก็คือดวงจิต ดวงจิต เมื่ออยู่ในคนก็เป็นจิตของคน บางทีสัตว์เดรัจฉานต่างๆ ในพุทธศาสนา ดวงจิตก็คือดวงเดียวกันหมดนะครับ แต่ไปอาศัยตามกรรมที่เราเกิด เกิดเป็นหมา เกิดเป็นแมว เกิดเป็นพญานาค เกิดเป็นจระเข้ เกิดเป็นสิงสารสัตว์ เกิดเป็นลิงข้างกลางป่าเนี่ย ก็มาจากจิตดวงเดิมทั้งนั้น บางทีเกิดเป็นหมาแต่ตายไปเป็นเทวดาก็มี บางคนเกิดมาเป็นคนแล้วตายไปไปเป็นหมาก็มี กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี กลายเป็นสัตว์นรกก็มี อยู่ที่ว่าตอนที่เกิดสภาวะจิตเป็น เป็นอย่างไร อ่า ถ้าจะให้มองเวลามองเนี่ยครับ ให้มองสองมุมนะ มอง มองในความเป็นจริง มองในเรื่องของรูปธรรมก่อน รูปธรรมก็คือพญานาคจะต้องมีอ่างน้ำ พ่นน้ำไหม พ่นน้ำได้ก็ดี มีอ่างน้ำ มีน้ำ บางท่านบอกว่าไม่มีอ่างน้ำค่ะ แต่หนูมีองค์เล็กๆ หนูก็ตั้งน้ำถวายได้ไหม เอาวางบนจานอะไรก็ได้ ถ้าเป็นความทำด้วยความเคารพและศรัทธา อันนี้ก็คือการทำด้วยสิ่งที่เป็น รูปธรรมหรือสิ่งที่เห็น บูชาดอกมุ้งดอกไม้ก็แล้วแต่ด้วยความสักการะนะครับ องค์เล็กองค์ใหญ่แตกต่างกันไหม องค์เล็กองค์ใหญ่แตกต่างกันไหมหนึ่งแหละก็แตกต่างหนึ่งแหละกำลังทรัพย์กำลังซื้อความศรัทธาแล้วเวลาเราไปกราบไหว้แต่ละที่ ที่ใดที่มีการกราบไหว้สักการะเยอะทำไมบางคนไปขอพรแล้วมีความสำเร็จเอ่ยบางคนก็ไม่สำเร็จบ้าง ถ้าเรามองเหมือนถ้าเรามองอีกทะลุมิติหนึ่งนะครับ ในองค์พญานาคที่คนไปยิ่งกราบไหว้สักการะเยอะๆอาจจะมีในองค์รูปปั้นรูปเหมือนนั้นอาจจะมี ดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งพญานาคก็ได้เป็นดวงจิตของพญานาคมาอยู่เป็นดวงจิตของเทวดาแต่ละ ที่แต่ละอันมาอยู่เป็นดวงจิตหลายๆดวงเทวดาเป็นหมื่นๆพันๆแสนๆองค์ที่รวมอยู่ในดวงจิตที่รวมอยู่ในรูปปั้นนั้นก็ได้ นะครับ แล้วถ้ามองในเรื่องของนามธรรมล่ะ ถ้าคนมองว่าไปกราบไหว้ทำไมพญานาคเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานแล้วเวลาไปกราบไหว้รูปปั้นเป็นลัทธิรูปปั้นเหรอ เจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาปนะครับเจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาปเราเจตนาเรารู้ว่าเรากำลังกราบตัวแทนของสมมุติของผู้ที่ได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน รูปอื่นตนอื่นเลยนะ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในสมัยหนึ่งในเหมือนกำลังลงทำอุโบสถกำลังจะทำการบวชพระภิกษุ ต่างๆนะครับและทีนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้เทศสอนว่า นะต่อไปเมื่อศีลทุกอย่างกายวาจาใจพร้อมแล้วทีนี้เราก็จะทำการบวชบวชโดยเอหิภิกขุคือบวชโดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในการบวชให้แต่เมื่อพระองค์ทรงอย่างพยานดูแล้วนะครับว่าในห้องประชุมนี้ในท้องพระโรงนี้นะครับ ไม่ได้มีเฉพาะมนุษย์นะ แต่มีสัตว์เดรัจฉานอยู่ เรา พระตถาคตไม่อนุญาตให้สัตว์เดรัจฉานซึ่งไม่ใช่มนุษย์ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐบวชได้เธอจงกลับคืนร่างเธอออกมาก็มีพญานาครูปนั้นผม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 จำชื่อไม่ได้นะ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้แม่นบาลีผมไม่ได้ไปท่องจำมาผมแค่ฟังมาผมไม่ได้ไปอ่านมาเล่าให้ฟังนะผมผมแค่ฟังมาแล้วก็อยากเล่าอยากมาคุยให้ฟังนะครับ ถ้าท่านใดรู้ว่าชื่อพญานาคที่พระพุทธเจ้าเทศแล้วก็กลับร่างกลายเป็นพญานาคชื่ออะไร คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับบอกบอกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับว่าว่าชื่ออะไรหลังจากนั้นกลับร่างกลายเป็นพญานาค แต่ด้วยความมีศรัทธาปาฏิโมกข์ในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากมีความเรียกว่ามีความศรัทธาเลื่อมใสอย่างมากพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าอ้าวต่อไปก็บวชนาคก่อนนะ บวชนาคก่อน ก็เลยได้มีธรรมเนียมประเพณีว่าก่อนที่จะบวชเป็นพระเราก็ต้องมาบวชเป็นนาค นาคก็คือพญานาค คำว่าบวชเป็นนาคก็คือการบวชให้เข้าถึง ก็คือนุ่งชุดขาว บวชให้เข้าถึงศรัทธาก่อนนะที่เธอจะมาบวชเป็นพระ ให้ศรัทธาถึงพญานาค ให้ศรัทธาถึงจิตใจของพญานาครูปแรกที่เขาศรัทธาอยากจะบวช ต้องให้เข้าถึงศรัทธา เราไม่ใช่บวชเพื่อความ อ่าหนึ่งแหละจำใจบวช บวชตามรีตประเพณีเฉยๆ บวชเพราะไม่มีที่ไป บวชเพราะอกหัก แต่ให้บวชด้วยความศรัทธา อยากจะมาปฏิบัติ อยากจะบำเพ็ญเพียร เพื่อหามรรคหาผลหาทางหลุดพ้น นั่นคือคุณธรรมอันสูงสุดของพญานาค นั่นคือบุคคลใดที่บูชาพญานาคกราบไหว้ขอพร และถ้าบุคคลนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยใจ และกำลังหาทางพ้นทุกข์ปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี บุคคลนั้นย่อมได้ชื่อว่า ถ้าท่านได้ขอพรท่านก็จะได้พรจากพญานาค อุปมาเดียวกันนะครับ เปรียบเทียบเหมือนกันว่าสมมติพญานาคชอบกินทุเรียนและท่านชอบกินทุเรียน สิ่งที่เหมือนกัน และพญานาคท่านมีศรัทธาในการศรัทธาในคำสอนที่แท้จริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านผู้ไปขอพรก็มีศรัทธาเลื่อมใสธรรมะที่แท้จริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านย่อมได้รับพรจากจากพญานาคแน่นอน พญานาคผมผมจะพูดถึง ในกรณีที่เป็นพญานาคที่เป็นฝ่ายดีนะครับ ทุกอย่างมีทั้งดีและไม่ดี ลัทธินักพรตนักบวชก็มีทั้งลัทธิฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี ธรรมะก็มีอธรรมก็มีวิชาวิชาเครื่องรู้แจ้งก็จะมีอวิชชามาเป็นของคู่กัน ความมืดความเมาความหลงทุกอย่างมันมันมีของแก้กันอยู่แล้วกลางคืนสิบสองชั่วโมงกลางวันสิบสองชั่วโมง มีสุขก็มีทุกข์มีดีมีชั่ว อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรถ้าเป็นฝ่ายดีของพญานาคท่านใดยิ่งมีการปฏิบัติเลื่อมใสศรัทธาที่แท้จริงการเลื่อมใสศรัทธาต้องเลื่อมใสศรัทธาด้วยสติปัญญาไม่ใช่มัวเมาลุ่มหลงนะครับ การมัวมันมัวสายตาพร่ามัวแล้วมัวแล้วมองไม่เห็นแล้วก็ใส่แว่นตาก่อนอะ สายตาพร่ามัวมันก็มัวมันก็มองหม่นมันก็มองไม่เห็นมันไม่ชัด มัวไม่พอเมาด้วยเมาด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างเมามัวเมาไม่พอลุ่มหลงอีกยิ่งไปกันใหญ่ ถึงแม้ลัทธิใดต่างๆผู้นำลัทธิผู้นำคำสั่งสอนจะพามัวเมาลุ่มหลงแต่ถ้าเรามีสติเราก็สามารถเอาธรรมะเอาข้อดีทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวรอบกายเรา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะหลวงปู่ชาท่านเทศสอนบอกว่าอย่างนั้น เพราะธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ในจักรวาลนี้ อยู่ที่ว่าตัวของคนเราจะนำธรรมชาตินั้นมาพิจารณาอะไร ถ้าเราพิจารณาเป็นแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็คือธรรมะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างกำลังสอนเราอยู่อย่างนั้น เหมือนตื่นเช้ามาทุกคนต้องลืมตาไหมเอ่ยนะ อ่ะเอาง่ายๆตื่นเช้ามาต้องลืมหูลืมตาไหม ลืม ก็ต้องลืมตา ถ้าเราเอาธรรมะจากการตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่เราต้องลืมตาขึ้นมาแล้ว การลืมถ้าเป็นสิ่งดี ถ้าสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันไม่ดี มันจมปลักกับอดีตที่มันเศร้าหมอง มันจมปลักกับความทุกข์ มันจมปลักกับความเก็บโกรธโมโหร้าย มันจมปลักกับความทุกข์ การสูญเสียทรัพย์เงินทองต่างๆ ลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้ ก็ยังฝากฝากอยู่ มันจมปลักอยู่กับสิ่งที่นั้นก็ให้ลืมมันไปซะ ให้ลืมเรื่องไม่ดีออกไป ก็รักษาจิตใจเราไว้ว่า มีสุขก็มีทุกข์ มีฝากไว้ เดี๋ยวดวงดีก็ได้คืนมา ตื่นมาแต่ละเช้าแต่ละวันก็ให้ตื่นรู้กับปัจจุบัน เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรารู้ตัวไหม เวลาของคนเราเดินถอยหลังลงเหมือนนาฬิกาทราย ทุกวันทุกวันเนี่ย เรายังจะจมอยู่กับความทุกข์แบบนั้นไหม เรายังจะจมอยู่กับความโศกความเศร้าทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาถือว่าเป็นการใช้เวรใช้กรรมไปก็ได้นะครับ เห็นไหมตอนเช้ามาตื่นมาธรรมชาติก็ยังสอนให้เรารู้ว่าเราต้องลืมนะ อันไหนที่เป็นความทุกข์ใจอันไหนไม่ดีเราก็ลืมซะ เราก็ลืมไป เหมือนเด็กน้อยเกิดมากำมือละกำมือน่ะก็คือถือกรรมมาแล้วต้องกำนะ ต้องทำเวรทำกรรมต้องสร้างบุญสร้างกรรมแล้วนะ แต่พอเราตายไปแล้วก็แบมือก็คือปล่อยวาง ไม่มีคนตายเนี่ยถึงบางกรรมไม่แน่นเท่าไหร่ก็ต้องแกะมือออกได้เหมือนเดิม นะครับ พญานาคเนี่ยต้องเข้าถึงศรัทธา ศรัทธาและถ้าศรัทธาแล้วบางคนว่าอยากมีทรัพย์มีเงินอยากถูกหวย พุทธเจ้าท่านสอนว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำมาซึ่งความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ใหม่และการรักษาโภคทรัพย์เก่าไว้ได้ และสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนำมาซึ่งความสุข นำพาให้ถึงพระนิพพานง่ายขึ้น ถ้าเราเป็นคนที่มีศีลแล้วแน่นอนแล้วครับ สีเลนะ โภคสัมปทา โภคทรัพย์หลั่งไหลมาแน่นอน อาจจะถูกหวยก็ได้นะ เออ อาจจะถูกหวยอาจจะมีโชคก็ได้ แล้วยิ่งมีความศรัทธาในพระศาสนา ศรัทธาในคุณงามความดี ศรัทธาในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาไม่พอก็ต้องปฏิบัติ นะครับ เห็นไหมพญานาคอยู่ด้านหลังผมนะครับ อยู่กับถ้ำน้อยๆของผมก็คือเป็นปางนาคปก เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งหนึ่ง หรือหลายๆ ครั้งที่จะมีเหตุเพศภัยพญานาคก็จะมาแผ่ อ่า เรียกว่าแผ่เศียร แผ่หัวออกมาเพื่อปกป้อง เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องพระศาสนาหรือปกป้องคุณธรรม ถ้าเรา หรือท่านทั้งหลาย ถ้าคุณธรรมพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ถ้าความชั่วจะเกิดขึ้นในใจสิ่งไม่ดีการเบียดเบียนการคดโกงคนนั้นคนนี้จะเกิดขึ้น เราบูชาพญานาคเราก็ต้องเอาพญานาคเราต้องเอาบารมีของพญานาคเนี่ยมาปัดเป่าสิ่งที่เป็นความชั่วในจิตใจออกไปไม่ไม่ไม่ฉันไม่ทำหรอกแบบนี้ไม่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 ทำไม่ทำถ้าอันไหนมันไม่ดีเราก็ไม่ทำเราก็เลือกทำแต่สิ่งที่ดีเพราะว่าเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เราเลือกทำในสิ่งที่ดีแล้วเราก็จะได้ดี ตามวัดวาอารามนะครับประตูซุ้มประตูโขงก็มีพญานาคทั้งนั้นเลยนะ แล้วพอถามย้อนคืนว่าแล้วพญานาคมีจริงไหม อ่ะ แล้วเราควรจะกราบไหว้ไหมแล้วเราควรกราบไหว้เนี่ย ใช่อยู่เรากราบวัตถุวัตถุแต่ถ้าเราระลึกถึงว่านี่คือรูปเหมือนเป็นวัตถุนะ เป็นรูปเหมือนของพญานาคที่สร้างขึ้นมาแต่ให้เราระลึกถึงจิตใจหรือคุณธรรมของพญานาคสิครับว่า จิตใจของพญานาคคืออะไรคุณธรรมของพญานาคคืออะไร แล้วท่านก็จะ ได้เรียกว่ากราบแล้วรู้ถึงใจสื่อถึงใจของพญานาคแล้วท่านก็จะได้รับได้รับพร จากพญานาคที่ท่านบูชา ดวงจิตล่องลอย อาศัยอยู่ที่แห่งใดก็ได้นะครับจิต จิตก็คือการรับรู้จิตก็คือความรู้สึกนะ แต่จิตของพระอรหันต์ก็คืออยู่ทุกหนทุกแห่งไม่มีระยะห่างไกลหรือใกล้ จิตถึงจิตอยู่ไหนก็ถึงกัน แต่เพียงแต่ไม่ได้มาเกาะกุมด้วยอาสวะกิเลสก็คืออรหันต์ปราศจากแล้วซึ่งกิเลสยึดติดทั้งหลาย ใครตั้งจิตแล้วก็สื่อจิตสื่อสารถึงเบื้องบนสื่อสาร ถึงจิตใจขององค์พญานาคต่างๆที่ท่านเคารพศรัทธาท่านก็ ท่านก็จะได้รับผลท่านก็จะได้รับพรสิ่งสิ่งนั้น ส่วนจุดธูปกี่ดอกอะไรอย่างไรก็เป็นอยู่ที่ปัจจัยภายนอกอยู่ที่การกระทำของแต่ละท่านนะครับว่าเราจะเลือกแต่ถ้าเรารู้เจตนาว่าสื่อสารว่ากี่ดอกเท่านี้เพื่อสื่อสารอะไรเพื่อสื่อสารถึงความหมายอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วสรุปนะครับคลิปนี้นะครับถามว่า พญานาคมีจริงไหม เราควรจะกราบไหว้พญานาคไหม แล้วบูชาอย่างไรถึงจะมีโชค ก็คือบูชาคุณงามความดี ส่วนเครื่องสักการะเครื่องบัตรพลีถวายก็อยู่ที่ ความศรัทธาความประณีตประณีตบรรจงบรรจงของแต่ละท่านที่ที่ทำสักการะขึ้น อย่าลืมนะครับศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์นะอยากได้โภคทรัพย์หรือรักษาโภคทรัพย์ได้ไหม นะครับถ้าเราอยากได้เราไม่ เราเรามีศีลเราไม่อยากได้เราก็ได้เห็นไหมครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนภูเขาอยู่ต่างๆทรัพย์สิน ล่องลอยมา มาหาท่านเองมาหาผู้มีศีลเอง มาด้วยความบริสุทธิ์กลับมาด้วยการเรียกลาภสักการะก็แตกต่างกัน นะครับ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีศรัทธาอย่างมาก เวลาเราจะบวชเราก็เข้าถึง เราต้องบวชนาคก่อน ก็คือการเข้าถึง การเข้าถึง ซึ่งจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่สมัยนี้ใดๆก็แล้วแต่ อ่า เรียกว่าอาจจะยังไม่เข้าถึงจุดประสงค์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บัญญัติว่าต้องบวชนาคก่อน บางทีนาคก็ยังกินเหล้าเมายา ต้องนั่งเครื่องบินนั่งช้างนั่งอะไรก็อันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยภายนอก แต่ถ้าเจตนาข้างในผมก็ไม่รู้ แต่ท่านเองรู้ว่าท่านมีความศรัทธาลึกซึ้งแค่ไหน ความลึกซึ้งมันอยู่ที่ใจ เจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาป เราเจตนาเพื่อไหว้สักการะสิ่งใด เรารู้เอง ไม่ต้องให้คนมา มา เรียกว่ามา มายืนยันหรอก มาการันตีหรอกว่าเธอทำดีแล้วนะ เธอทำถูกแล้วนะ ถึงจะทำในที่ลับหรือที่แจ้งคนเห็นหรือไม่เห็นถ้าเราทำดีความดีก็บังเกิดขึ้นกับเราเสมอ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยคุยกันสบายสบายสไตล์พ่อมดน้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะหาเรื่องเล่ามาคุยต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ